ราบไหว้ยาชี ของดีที่ขุนพลสายฟ้านำมา
เฮ้ ไอ้นี่นอนแปลกๆนิ้วไม้นิ้วมือเหมือนไอ้เบิ่มเปี้ย มันจะนอนโกนเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูสิ นี่แน่เลย ยามีสองตลับ ต้องไอ้นี่แน่ ดีละมึง
เป็นโอกาสที่เจ้ามาข่วย จะได้ขโมยยาไปรักษาราชบุตร
เฮ้ย มึงมาได้ไงวะ
มาเที่ยว
ไอ้นี่เนี่ย ขี้ขโมยนะมึงอะ ละเมอ
ไอ้ชิบหาย ใจเหลือทักรูตูดเข็ม เว้ย นอนโกนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวก่อน เรา เตรียมมาพอ
เจ้ามาข่วย
นี่เป็นไพ่
ได้โอกาสจึงขโมยยาทั้งสองตลับ
นี่เป็นไพ่
ทาแล้วเป็นใบ
แต่
อีกตลับหนึ่ง ทาแล้วหายใบ เพื่อไปรักษาองค์ราชบุตร เทพมงคล
มีหายบ้าย อ้าวเบา
บัดนี้ขโมยยาเรียบร้อย
ดีละไม่มีอะไรใส่เอาขี้หมานี่เหรอวะ ปั๊บ ปิดวาง ตักปั๊บ ปิดวาง นี่เหรอน้ำมันตะลิกติ๊กมาจากเมืองตะล็อกต๊อก มายายายชีดีแท้ๆมึง ตื่นแล้ว ลิเกนอนง่ายตื่นง่ายเหลือเกิน
นอนแค่นี้พอแล้วเดี๋ยว กลับแผ่นดินก่อน
นอนแค่นี้พอแล้วจะได้ไปเรียนไม่รู้เรื่อง
ยาสองกระปุกนี้ ต้องเอากลับไปด้วยนะคือทำไมกลิ่นเหม็นๆ
เอายาออกฤทธิ์
สงสัยยาจะบูด ต้องกลับแล้ว
น้ำมันอะไร
ยาตะลิกติ๊กมาจากเมืองตะล็อกต๊อกยาแม่ชี
ยาแม่ชีขี้แท้ๆ
ดี
ไปก่อน
เฮ้ย
ยามาอยู่ที่นี่ขี้นะมาอยู่ที่มึง
เฮ้ยอย่าหนีด้วย